สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Yomawari Night Alone ใน part ที่ หก ครับ และ part นี้เราจะออกตามหาพี่สาวให้เจอให้จงได้ และ What? เอ้า แล้วทำไมมันเข้ามาในบ้านเราได้ มันเป็นปีศาจที่ลักพาตัวเรา part ที่แล้วปะ เอ้า เฮ้ยมันทิ้งของไว้อะ เอ๊ขึ้นไปดูสิ เขาทิ้งอะไรไว้วะ อะไรอะ สีเทียนสีดำ กระดาษโน้ตสีเทียนสีดำ อันนี้ปะ ไม่ใช่เครื่องรางเก่าของพี่สาว เขาทิ้งอะไรไว้ ดูสิ อืม นี่ไง กระดาษโน้ตเก่าๆ มันเขียนว่า คนที่ถูกลักพาตัวไป จะถูกเอาไปไว้ในอีกฝั่งของอุโมงค์ อุโมงค์ ไปที่อีกฝั่งของอุโมงค์ เราต้องหาที่ไหน หาไม่เจอเลย เอ ตอนนี้ในแมปเราก็เปิดเกือบหมดแล้วครับ ซึ่งไม่รู้ว่า อุโมงค์ที่ว่าคือตรงไหน เราก็จะออกไปตามหาพี่สาวกัน แล้วทำไมเขามาใบ้เราอะ ผีคนเมื่อกี้เป็นคนดีเหรอ เอ แต่เขาเป็นผีที่พาเราไปที่ โรงงาน part ที่แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ออกสำรวจเมืองกัน part นี้ไร้ทิศทางจริงไม่เหมือน part อื่นนะ จะมีแบบเบาะแสบางอย่าง มาบอกเราว่าเราต้องไปไหน part นี้ไม่มี อุ๊ย อะไรอะ เสียงอะไร ทำไมใกล้มากเลย แต่ผมไม่เจอเนี่ยนะ เข้าได้ไหม สวนสาธารณะ ไม่เจอผีแต่ว่าเสียงหัวใจเต้นดังมาก มีก้อนหินก้อนหนึ่งหายไปแล้ว มีสไลเดอร์ด้วย เล่นสไลเดอร์กัน เล่นไม่ได้เหรอ อยากขึ้นไปสไลด์ลงมา โอ้โห มีการกระพริบอย่างรุนแรง ของหัวใจของสาวน้อยของเรา เอ้า แล้วก็หาย ไม่เห็นมีอะไรเลย ก้อนหิน ตรงนี้มีพลั่ว ได้พลั่วแล้ว เอาไปขุดดินที่บ้านได้สักที ตรงนี้มันมีอะไรวะ ทั้งที่ไม่มีอะไรเลยนะ แต่ก็มีเสียงตึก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  เดี๋ยวไหนๆเราก็ได้พลั่วมาครับ ลองไปขุดดินที่บ้านกัน ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพิ่งหาพลั่วเจอ ฮึบ เฮ้ ได้กระดูกมาเหรอ กระดูกของโปโรเหรอ โปโรซ่อนมันไว้ข้างบ้านหมา แล้ว บ้านหมาของโปโร โปโรไม่อยู่ข้างในแล้วตอนนี้ เจ้าโปโร แล้วไงอะ แล้วผมได้อะไรจากการที่ขุด ก็ ก็ไม่มีอะไรนะ คือผมคิดว่ามันจะมีบางอย่างเกิดขึ้น ก็ ก็ไม่ได้มีอะไรนี่นะ เอ๊ะ ดังอีกแล้ว น่ากลัวเนี่ย อ๋อ อยู่นี่เองเงาดำ เราจะไปทางนี้นะ เป็นทางที่ไม่เคยไปมาก่อน โอ้โห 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 ใช้ได้เลยทีเดียว แถวนี้เฮี้ยนอยู่ ขอดูแผนที่ก่อนครับ ตรงนี้ ทางขวามีอะไรวะ อยากรู้จัง ลองไปดู เป็น part ที่ไร้ร่องรอยจริงๆ กึ๊บ เอาไว้ warp มา <laughs> คราวหน้า เผื่อตายแถวนี้ โอ้ย มี mummy mummy return mummy return ไว้ ไว้ หลบได้ อ่า หูหู เฮ้ย เฮ้ย เยอะมาก เยอะมาก ตรงนี้มองไม่เห็นด้วย หลังคาบัง หลังคาบัง มองไม่เห็น มือ เจ้ามือ มือหาย อ้าว แปลว่าเรามาถูกทางหรือเปล่า เพราะว่าเจ้ามือมันอยู่ทางนี้ เจ้ามือ เจ้ามือนี่พูดถึงเหมือนวงไพ่อะไรอย่างนั้นน่ะ เจ้ามือ เอ่อ ทางไหนอะ ทางนี้เหรอ ทางที่ไม่เคยไป แถวนี้ไม่มีรูปปั้นพระพุทธรูปให้วาร์ปมาหน่อยเหรอ ใจร้ายมาก อุ๊ย มืออีกแล้ว เหมือนมันชี้ทางให้เราฮะ มันหันหน้าทางนี้ป่ะ น่าจะต้อง วัด เฮ้ย อะไรอะ ม้า รอด้วยเจ้าม้า เจ้าม้า อย่าเพิ่งไป รอฉันด้วย มันไม่ทำร้ายเราแฮะ มันหัวใจไม่เต้นด้วย โอ้ โอ้ ม้า ม้า เอาม้าทิ้งของไว้ อะไรอะ กระดูกคนเหรอ ทางนี้ไปไหนได้วะเนี่ย ไม่รู้ด้วย โอ้ ลองวิ่งไปดูแล้วกัน เฮ้ย มีพระพุทธรูป save ได้ เอาละ ไหนๆเหรียญเราก็เยอะ save หน่อยครับ คือที่ผ่านมาสอง part ที่แล้วไม่ได้ใช้เหรียญเลยมั้ง เก็บอย่างเดียวไม่มีที่ให้ save โคตรใจร้าย วิ่งกลางเลนจะดีไหมเนี่ย เดี๋ยวมีใครวิ่งสวนมา ตุ้ม เกิดเป็นโกโก้คันแน่นอน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปแล้วกัน วิ่งสลับไม่วิ่งจะได้ไม่เหนื่อย โห โคตรไกลอ่ะ ไกลมากๆ เฮ้อ แค่ก้อนหินร่วง ตกใจหมด แต่ก็หมายความว่ามีใครอยู่ข้างบนนะดิ ก้อนหินร่วงมา โอ้โห โอ้โห มือ เจ้ามือ รอด้วย โอ้ มันรู้ว่าเรามาแล้วดีแบบนี้ มันเหมือนแบบเฝ้าไม่ให้เราเข้าไปยังไงอย่างนั้นเลย แต่ก็ช่วยไม่ได้ เราต้องช่วยพี่สาวให้ได้ เมื่อกี้มีอะไรอยู่ เฮ้ยเนี่ย คนได้ ได้กระดูกของเล่น โห ทำไมมืดขนาดนี้อะ อะไรอะ มีหมอกเต็มเลย มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ ฉัน ฉันคิดว่าไม่ควรเข้าไปข้างในเลยนะ นี่คืออะไรอ่ะ ศาลเจ้าอันเล็ก ฮะ เครื่องรางของพี่สาวส่องแสงขึ้น บางที ฉันควรจะยกมันขึ้นหน่อยนะ ยกขึ้นเหรอ จัดไป โอ้ หุย อะไรอ่ะ อีผี หนีทางไหนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่า เปิดไฟ อู้ ช่วยได้เหรอ ได้หรือเปล่า หรือไม่ได้ โอ้ เฮ้ย มือ โคตรหยอง เฮ้ย เฮ้ย เอา มันกัดกันเอง ไอ้ตัวนี้มันยังไม่ตายเหรอ part ที่แล้ว เอา โดนทับ ยังไงเนี่ยวะเนี่ย เอา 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 เขาตีกัน เราอย่าไปยุ่งเลย สามีภรรยาทะเลาะกัน อุ้ย รอดครับ รอด มั้ง แต่น่าจะเจอทั้งสองตัวในไม่ช้า แค่คิดก็น่ากลัวแล้วว่า part นี้ เอา มาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย ป่าเหรอ เป็นป่าที่รกกว่าที่อื่นเลย อ่า save หน่อยก็ได้ อะ มีเหรียญกี่เหรียญเนี่ยถามจริง เหลืออีกตั้งแปด โคตรเยอะ ในแผนที่แล้วเราอยู่ โอ้ เฮ้ย แต่เราเข้ามาในอุโมงค์ป่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าพี่สาวจะถูกพามาอีกฟากหนึ่งของอุโมงค์ พี่สาวก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับ คิดว่า ลองวิ่งหาดูแล้วกัน น่าจะมีอะไรบ้าง ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เสียงดังมากอ่ะ เสียงเหมือนคลื่นทะเลอะไรอย่างนั้น โอ้ย อย่าดิ save เรียบร้อย โอเค ตรงนี้แล้วกันที่เราควร save ว่าแต่ อะไร คือตอนนี้มีแต่คำถามในหัวว่าที่นี่มันที่ไหน มันจะมีอะไร เราจะเจออะไร พี่สาว ต้องผ่านทางนี้ไปแน่ๆ รู้ได้ไงอะ โห สั่นแรงมาก ไม่น่าจะปลอดภัยเลยทีเดียว มือ วิ เจ้ามือ กดตรงนี้ ศาลเจ้า เออ ได้อยู่ อู้ กลายเป็นลูกไฟวิญญาณไปแล้วทีเดียว อ่า ยังไง ยังไง เฮ้ย อย่า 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 นี่แน่ ไงล่ะ จะทำอะไรเรา ออกไปซะ มีพลังในการชำระล้างสิ่งชั่วร้ายนะครับ หนูน้อยคนนี้ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เอ้ย ไม่ ไงล่ะ ชำระล้างไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยไม่มีเลยไม่เห็นเลยทีเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 นั่นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าศาลข้างหน้าเออยังทันยังทัน purify มันให้หมด ชำระล้างความชั่วร้าย ชำระล้างความชั่วนั่นไงมันมาแล้วงานเข้าอยู่แหละงานเข้าอยู่แหละอยู่ข้างหน้าศาลเจ้าอยู่ข้างหน้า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  <laughs> โคตรลุ้นอ่ะจริงๆมันเหมือนไม่มีอะไรนะแต่คนเล่นนี่ลุ้นอยู่อ่ะ ต้องรีบวิ่งอ่ะ ศาลอยู่ตรงไหนหาศาลศาลศาล <laughs> มือขวางอุ้ยหลบทันเร็วเร็วเร็วรีบวิ่ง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 รีบวะอ่ะอ่ะ เกือบทางไหนดีข้างบนแล้วกันข้างบนแล้วกัน โอ้โหผิดทางนี่ตายหาแน่นอนอุ้ยมือมือมาทำไงอะ แต่ฟาก อ๋ออย่างน้อยก็ไม่ต้องเจอพวกมือที่โดนเผาไปแล้วใช่ไหม เราแค่ไป purify อันใหม่ อ่ะ ชำระล้างความแปดเปื้อน ตอนนี้หนูเป็นนักบุญค่ะ หนูจะชำระล้างความแปดเปื้อน ทั้งหมดบนโลกใบนี้เออชำระล้างความแปดเปื้อนไงล่ะ ตรงนี้น่าจะมีอันหนึ่งเสียงอะไรวะ Purify ลงล่างนะรอบนี้ลงล่าง ลงล่างมีพระพุทธรูปพระพุทธรูปช่วยได้ save เฮ้ย เยี่ยม ปะ มีเหรียญเยอะไม่ต้องกลัว ข้างถ้าตายก็แค่เริ่มแค่นี้เอง เริ่มแค่นี้เอง มันจะอุ้ยอุ้ย อะไรวะ คือคือยังไงอะ คือจะผ่านไปได้ยังไง ไว้ ไว้ ไม่ได้อ่ะผ่านไปไม่ได้ ตรงนี้มีมือตรงนี้มี ศาลเจ้าแถวนี้ไหม ไม่น่ามี ต้องทำไงย่องไป อ้า มันหลบได้หลบได้หลบได้แล้วหลบได้แล้ว เปิดไฟเปิดไฟวิ่ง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 เฮ้ยหลบหลบสิลาบหนูน้อยหนูน้อยสู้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 ไอ้หนูสู้สู้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเร็ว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 ได้เออไงล่ะอุ้ยอีกแล้วเหรอ หลบยังไงอะ ต้องหลอกให้มันมานี่เร็วเร็วเร็วมานี่สิเร็วสิ มาสิมันไม่มาผมไปไม่ได้ถ้ามันไม่มา โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะ กด พักให้หายเหนื่อยก่อน ตรงนี้มัน save ไม่ได้ใช่ไหมอุ้ย อุ้ยทำไง ไว้รอดแล้วเหรอได้ไงเนี่ยงงงแต่ว่ารอดอุ้ยมังดำมา ทำยังไง เปิดศาลเจ้าเอออีกอันนึง ไปต่อผ่านยังเนี่ยไม่เอาแล้วนะ จริงๆไม่เอาแล้วขอร้อง หนูขอร้องยังมีอีกเหรอ โอ้โห มือยักษ์ก็อยู่นี่ มา เจ้ามือไปนู่นเลยไป ไปไกลๆ ขอร้อง อย่ายุ่งกับหนู โหยข้างหน้าเป็นศาลเจ้าแล้วอะ แล้วต้องเริ่มไกลมากอะมัน โคตรท้ออะ โคตรท้อจริงๆ โอ้ เอ้ยอย่า อย่าทำแบบนี้อย่า หลบไม่ได้อ่ะ อย่า รอดแล้วโอ้โห อย่ามีอีกเลยขอร้อง มีอีกไหมเนี่ย โคตรยากอ่ะ กว่าจะผ่านนี่คือค่อนข้างร้อนนะครับเรียกได้ว่าอุณหภูมิตอนนี้ติดลบติดลบอะไรติดลบมันก็เย็นดิ คืออุณหภูมิตอนนี้นี่ร้อยกว่าองศาในหัวเฮ้ย อย่าอย่าทำแบบนี้ถึงก่อนเว้ยเออเปิดก่อนได้เปรียบบอกเลย รอดยังเนี่ย ขอร้อง พอสักที โคตรหัวร้อน คือไม่อยากจะบอกว่าตายเป็นร้อยรอบจริงๆครับตัดไปเยอะมากนะ พี่สาว โอ้ เจอพี่แล้วเหรอ เฮ้ย อะไรอีกอะ มือ สองมือ โอ้ ตัวเดียวก็แย่แล้ว อะไรจะสั่นขนาดนั้น อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย ทำไงอะ โอ้โอ้ไม่รู้เลยว่าต้องทำไงหนีหนีก่อนเฮ้ยมีศาลเจ้ามีศาลตรงนี้ตรงนี้เปิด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 เฮ้ยมันไม่หายไปเหรอ เอ้า ปกติเปิดไฟแล้วมือมันจะเข้ามาไม่ได้นะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แฮะ หมายความว่าทางนั้นอาจจะไม่เหมาะที่จะวิ่งไปไว้ มันวิ่งแซงอ่ะ เฮ้ยมันตาเซอร์อยู่อ่ะอ้าวไม่เห็นเราด้วยอ๋อถ้าเราอยู่ไม่ไม่อยู่ทางนั้นมันจะมองไม่เห็นเหรอ มันมีลูกตาทางเดียว เย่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 รีบวิ่งไปรีบวิ่งไป เปิดไฟสองอันแล้วลอยลำ ตอนนี้มือใหญ่ตามเราไม่ได้ เร็ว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 สามอันมีทั้งหมดกี่อันก็ไม่รู้ ดูจากรูปแล้วมันน่าจะเป็นวง เหลี่ยมเหลี่ยม เฮ้ยชิวอะ Easy เอ็ม เอ็ม อาร์ แบบนี้บอกเลย แมตช์นี้หนูวินเฮ้ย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 อุ้ยลูกตามันไม่เห็นเราอย่าให้มันเห็นเราเด็ดขาด แต่อันใหญ่มันเห็นเราอะ บ้าเอ้ยไปทางนี้แล้วกัน นี้ก่อนแล้วกันนะ เอออันนั้นเว้นไว้ เว้นไว้สร้างเซเว่น เฮ้ยมือใหญ่มาแล้วมันเห็นเราแล้วหนี ไม่ยอมแพ้หรอกเหลือแค่อันเดียวเอง จะตายไม่ได้นะเว้ยอะไรวะโคตรงอนอะ หลอกให้มันวิ่งเลยเราไปนั่นแหละมันจะง่าวเลยครับเอ้า ทริคง่ายมากก็คือหลอกให้วิ่งเลยเราไปเนี่ยนะ เอาอะใจมา ชิวๆแล้วครับแบบนี้ เปิดนั่นนะ อย่าบอกนะว่านี่เป็นบอสเกมแล้วแล้วมันชิลขนาดนี้อ้อ ไม่อยากบอกเลยครับว่าชิลมากๆตอนนี้ชิลมากๆเฮ้ยไม่ชิลแล้วว่ะมือมันแยกกันแต่มือไม่เห็นเรา ไม่เห็นเราใช่ไหมเห็นแล้วล่ะมันเห็นแล้วล่ะพุ่งมาขนาดนี้เออไป เอ้ยอะ แม่ง อ่ะแซงไปเลยพี่เออ วิ่งสวนเลนเอาดีกว่าใช่ไหม อ้าวทำไมรอบนี้มันเห็นวะ บางทีมันก็เห็นบางทีมันก็ไม่เห็นแปลกจัง แต่รอบนี้มันเห็นอุ้ยมีมือเล็กด้วยมือเล็ก ยาโอ้โหสองมือก็มา หลบยังไงเนี่ยอ่าหลบได้ก็พอละ ตอนนี้เอาชีวิตรอดไปวันๆก่อนยา <laughs> อะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โห คือเหมือนจะง่ายนะเมื่อกี้เกือบผ่านแล้วเหลืออันเดียวก็ไม่ผ่าน น่าเสียดายโคตรๆมันเห็นนะฮะ เพราะอะไรมันถึงเห็นนะ บางทีมันก็เห็นบางทีมันก็ไม่เห็น ให้มันวิ่งเลยไป อ้าวอ้าว อ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า เขาอาจจะเห็นเราเพราะว่าเราเปิดไฟหรือเปล่าเราปิดไฟอาจจะง่ายขึ้น ไม่ได้ช่วยเลยชีวิตเราโอ้โอ้โหโอ้โห โอเคครับ อย่าสบประมาทมือครับเล่นยากจริง เปิดไฟอัดหน้าอ่า งง เฮ้ยเขาไม่เห็นเราแล้วฮะดีจัง ได้สองอันแล้ว อย่าวิ่งถ้าไม่จำเป็นป่ะอะไรงี้ป่ะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ สามอัน อันนี้ใช้ความนิ่งเอาอย่ารีบร้อน ได้สี่อัน ถ้าเจอมือใหญ่กลับทางเดิม มือใหญ่อยู่ตรงนี้มันจะเฝ้าเรากลับทางเดิมก็ได้ แต่เราก็อยากจะเปิดอันนั้นนะเปิดให้ได้อะ ไม่เป็นไร เราจะเปิดอันล่างก่อน ตรงไหน เปิดอันนี้ ป้าบเรียบร้อยแค่อันเดียว แค่อันเดียว อันข้างหน้านี้ อันข้างหน้านี้นี่แน่เรียบร้อย yes ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ <laughs> มีหันไปสบประมาทแบบไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ นี่บอสใหญ่เกมจริงเหรออะไรอย่างนี้ โอ้ easy ผ่าน ไหนอะบอส กระจอกจังเลยอะโอ้นี่หัวยังไม่ร้อนเลยเรียกแค่ว่าหัวอุ่นๆ พี่สาว พี่สาว อย่าตายนะ พี่ อ่า อืม พี่สาว พี่สาวเป็นอะไรหรือเปล่า หนูมาตามหาพี่แล้ว กลับบ้านกันเถอะ พี่ หนูกลัว หนู หนู หนูเหงามากเลย พี่สาว กลับบ้านด้วยกันนะ ขอร้อง อ่ะ แบกพี่สาวกลับบ้าน โอ้ มันยังไม่ตายด้วยดิ กลับบ้านกันเถอะพี่สาว ให้เราเล่นเอ๊ะ ฮะ สะดุ้งเลย เฮ้ย อะ อะไรอ่ะ รู้สึกแปลกๆ อย่านะ ตูรอดมาถึงตรงนี้ได้ อืม เฮ้ย เอ้า What มืด มันมืดจังเลย เหมือนกับเที่ยงคืน แสงไฟ ฉันต้องเปิดไฟ มันมืดมิด ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย เมื่อกี้หนูน้อยมีเลือดออกที่ตานะ อย่าบอกนะว่าตาบอด อ้าว แล้วทำไมมาอยู่กับเจ้าโปโรล่ะ เฮ้ย ตอนนี้ผมขนลุก หรือว่าอุโมงค์นี่คืออุโมงค์ที่ข้ามระหว่างโลกนี้กับอีกโลกหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่โลกฝั่งที่มีโปโร เฮ้ย หรือว่าไม่ใช่ เพราะว่าโปโรกลับเข้าไปอุโมงค์ฝั่งนั้น ส่วนเรากลับบ้าน อ้าว อย่าจบอย่างนี้ เอา เอา เอ็งจบค้างคาให้งง สรุปหนูน้อยตูตายไหมเนี่ย อะไรของมันวะ โคตรทำร้ายคนเล่นนะเล่นมาตั้งนานแล้วอยู่ๆถ้าตายตอนหลังนี่คือแบบเคืองนะ แต่ว่าทั้งเมืองไม่มีใครเลยนอกจากเรากับพี่สาวนี่คือแบบ เหมือนเราอยู่ในโลกวิญญาณเหมือนกันนะ ทุกคนเป็นวิญญาณหมดเลยอะ บ้าน่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเราตายตั้งแต่แรกเหรอ หรือยังไง ไม่เข้าใจเกมนี้เลย ได้แต่กระพริบตาปริบๆ และฉากตอนจบหมายความว่ายังไงอะหรือว่าจริงๆแล้วเราตายอยู่แล้ว แล้วแบบทุกฉากที่เราตายนี่คือ แล้วเราเริ่มใหม่นี่คือเราเป็นวิญญาณอยู่แล้ว มันเลยแบบเหมือนตายแล้วเริ่มใหม่ได้ อะไรงี้ป่ะ ไม่จริงน่ะ จะบ้าเหรอ แบบนั้นจะโหดร้ายเกินไปนะ เราดูว่ามี end credit ไหม <laughs> คงไม่มีให้ด้วยมั้งเนี่ย เข้าใจร้ายถ้าไม่มี Yomawari Night Alone เรื่องราวก็ไม่รู้จะมี end credit ไหม แต่ว่าจบแล้วนะครับเกม นี่คือในเรื่องเกมทั้งหมด อ้าว แล้วทำไมเราเป็นพี่สาวแล้วตอนนี้ เรายังไม่ตายนี่ไง พาพี่มาหาโปโร ปิดตาข้างเดียวเองโอ้โล่งอกครับ หนูน้อยยังไม่ตายก็พอแล้วอย่างน้อย ดนตรีมันบีบคั้นจัง มาวางดอกไม้ให้เจ้าโปโรนะครับ ทั้งสองคน save รุ่งสาง มีรูป achievement เป็นรูปเรากับพี่สาวจับมือกันนะครับ จบแล้วเหรอ ไม่มีอะไรหลังจากนี้แล้วเหรอ โอ้ แล้วสรุปว่ามันหมายความว่ายังไง หลังจากเล่นจบครับ เกมจบคนไม่จบ ทั้งๆที่เล่นจบแล้วก็ยังรู้สึกค้างคาอยู่ครับ เหมือนกับว่า ผมยังไม่เข้าใจเนื้อเรื่องในเกมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยลองหาข้อมูลบทสรุปของเกมนี้อ่าน ทั้งที่เป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษครับ ต้องขอบคุณรันเปียวที่ช่วยหาข้อมูลด้วย จากข้อมูลที่ได้มาก็สรุปได้ว่า เรื่องเหนือธรรมชาติในเกมนี้ครับ ทั้งผีปีศาจหรืออาจจะเป็นเทพเจ้าที่เราเจอทั้งหมดในเกมนี้เนี่ย มันเป็นของตำนานญี่ปุ่น ซึ่งเป็นตำนานญี่ปุ่นสมัยโบราณที่ผมไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ ผมจะเริ่มจากการพูดถึงบอสตัวสุดท้ายของเกมที่เราเจอครับ ที่เป็นบอสที่มีลูกตาเพียงแค่ข้างเดียว และอีกข้างเนี่ยจะเป็นลูกตาที่โบ แต่ว่าที่ลำตัวจะมีลูกตาเยอะแยะมากมาย แล้วก็เหมือนกับว่ามีศพของผู้คนมากมายแปะๆๆๆอยู่ จากการคาดเดาของข้อมูลที่ได้มานะครับ บอสตัวนี้ไม่ใช่ผีหรือว่าปีศาจ แต่ว่าบอสตัวนี้เป็นเทพเจ้าของญี่ปุ่นองค์หนึ่ง ชื่อว่าท่านเทพโอยามัตสึมิ เป็นเทพผู้คุ้มครองภูเขาทะเลและก็สงครามครับ ทำไมบอสถึงเป็นเทพเจ้าองค์นั้น ตามตำนาน หมายถึงตำนานที่อ่านมานะ เพราะผมไม่รู้ว่าตำนานจริงๆเป็นยังไงก็อาจจะอธิบายไม่ได้นะครับ ตามที่อ่านมาในอดีตเนี่ย ผู้คนจะคอยส่งมนุษย์ไปเป็นเครื่องสังเวยให้กับเทพเจ้าครับ และเทพเจ้าต้องการเครื่องสังเวยเป็นตาข้างซ้าย และก็ขาข้างซ้ายของผู้คนนั่นเอง แต่ว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปครับ ผู้คนเริ่มไม่เชื่อในเทพเจ้า แล้วก็ละเลยเทพเจ้าไป หลงลืมเทพเจ้าไปนั่นแหละครับ เลยไม่มีใครส่งเครื่องสังเวยไปให้ท่านเทพเจ้าอีกแล้ว เทพเจ้าก็เลยโกรธแล้วก็ลักพาตัวคนในหมู่บ้านไป เพราะฉะนั้นผีทั้งหมดในเกมนี้ที่เราเห็น ก็เป็นไปได้ว่าเป็นคนที่ถูกลักพาตัว หรือไม่ก็เป็นเครื่องสังเวยของเทพโอยามัตสึมินั่นเองครับ เหตุผลที่คิดว่าบอสของเกมนี้เป็นเทพโอยามัตสึมิก็เพราะว่ารูปร่างของบอสตัวนี้ครับ เป็นบอสที่มีหน้าอันใหญ่ แต่ว่าตาข้างซ้ายโบไป ภายในดวงตาที่โบไปก็จะมีลูกตามากมายครับ สื่อถึงว่าเหมือนกับว่าเป็นลูกตาของคนมากมายที่โดนสังเวยให้กับเทพองค์นี้ แล้วศพที่แปะๆอยู่นั้นก็น่าจะเป็นศพของคนที่โดนสังเวยนั่นเองครับ แต่ขาล่ะ เทพเจ้าต้องการขาด้วยใช่ไหม จะสังเกตว่าพี่สาวของเราครับตอนที่ถูกลักพาตัวไป พี่สาวเหลือไว้แต่รองเท้า และฉากจบเองพี่สาวก็กลับมาแบบรองเท้าหายไปข้างนึง นั่นหมายความว่าเขาอาจจะต้องการขาของพี่สาวเราครับ แต่ว่าเอาไปไม่สำเร็จนะ เราอาจจะช่วยไว้ได้นั่นเอง และในฉากสุดท้ายครับ ตอนที่หนูน้อยของเราพยายามจะหนีออกมา ดวงตาของหนูน้อยอยู่ๆก็ระเบิดออก เป๊ะ แล้วก็มีเลือดไหลออกมา นั่นอาจจะหมายถึงว่าหนูน้อยของเราเนี่ยใช้ดวงตาของเขาในการเสียสละเป็นเครื่องสังเวยให้กับเทพเจ้าองค์นั้นนั่นเอง และนี่ก็เป็นพล็อตเรื่องหลักๆของเกมนี้ครับ ผมอ่านดูแล้วก็คิดว่าอันนี้มันก็ make sense ดีว่าทำไมฉากจบถึงเป็นอย่างนี้ เรื่องราวทั้งหมดถึงเกิดขึ้นอย่างนี้ แต่ว่าก็มีหลายอย่างที่ในเกมไม่ได้บอก อย่างเช่น ข้อมูลเกี่ยวกับพี่สาวเรา เหมือนกับว่าพี่สาวเราจะรู้เรื่องเกี่ยวกับภูตผีปีศาจดี เพราะว่าสิ่งที่เราใช้สู้กับผีใน chapter สุดท้ายครับ จะเป็นเครื่องรางของพี่สาวที่พี่สาวทำตกไว้นั่นเอง เครื่องรางที่จะส่องแสงเมื่อเข้าใกล้ศาลเจ้า แล้วก็ชำระล้างดวงวิญญาณให้หมดไป มันเป็นการสื่อเป็นนัยๆว่าพี่สาวเราน่าจะมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับคนที่ปราบภูตผีได้หรือไม่ก็มีพลังปราบภูตผีได้ แถมตัวละครพ่อแม่เราก็ไม่ปรากฏในเกมด้วย ทั้งๆที่เป็นตอนกลางคืน แต่ว่าเรากลับอยู่กับพี่สาวแค่สองคน เรื่องนี้ก็ยังเป็นปริศนาต่อไปครับ แต่ว่ามีข่าวดีครับ รู้สึกว่าเกม Yomawari กำลังจะมีภาคต่อไปครับ ชื่อภาคว่า Yomawari Midnight Shadows ก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องของสองภาคจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเกมนี้ออกมาแล้วไม่พลาดแน่นอน ข้อมูลที่ผมบอกมาอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ แต่ว่าพยายามเรียบเรียงให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วครับ จริงๆเกมนี้ก็ยังมีรายละเอียดเล็กน้อยอีกมากมายครับ ที่ยังไม่ได้พูดถึงนะ อย่างเช่นข้อมูลของผีต่างๆ เพราะว่าทุกตัวนี้ก็เป็นผีมาจากตำนานญี่ปุ่นล้วนๆเลยครับ และส่วนใหญ่ผมก็ไม่รู้จักด้วย ไม่เป็นโปรด้านนี้อ่ะอธิบายอะไรไม่ได้มาก เลยเอาแค่ให้เข้าใจเนื้อเรื่องก็พอ ขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบาย